สวัสดีครับทุกคน วันนี้เบิร์ก็จะมาอ่านนิทานก่อนนอนทุกคนฟังนะครับ แต่ว่ามันก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับ มันจะเกี่ยวกับฮีโร่ ได้แก่ spider-man ซึ่งที่ผมจะอ่านเรื่องนี้ในวันนี้ก็เพราะว่า เมื่อเช้าผมเรียนกับ teacher ไปนิดหน่อย แต่กล้องผมกับหัวยังกับผมเป็นสไปเดอร์แมนห้อยนอนเลย
โอเคครับ ไปฟังกันเลยนะครับ
ก็ โอเคครับ เราไปเริ่มกันได้ครับ The Avenger Spy
The Amazing Spider-Man
The Amazing Spider-Man
ครับอ่ะ
อันนี้ผมจะไม่ค่อยถนัดนิดนึงนะครับ The Amazing Spider-man ปีเตอร์ปาร์เกอร์คือเด็กหนุ่มวัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่ง จนวันหนึ่งชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปเมื่อเขาถูกแมงมุมที่อาบกัมมันตภาพรังสีกัด
ครับ
ตั้งแต่นั้นมาเขาก็พบว่าตัวเองมีพละกำลังแล้วและ
และ
สามารถปีนป่ายไปตามตึกกำแพงตึกได้อย่างคล่องแคล่ว
ราว
ราวกับแมงมุม ปีเตอร์จึงตัดสินใจเป็นยอดมนุษย์ที่มีชื่อว่าสไปเดอร์แมน
โอเค
จริงๆแล้วอ่ะผมก็โหนเป็นแบบนี้แหละนะตอนเรียน ขนาดที่หน้า
ขณะปฏิบัติหน้าที่เป็น
ขนาด เป็นสไปเดอร์แมน ปีเตอร์จะสวมใส่ชุดแมงมุมเพื่ออำพรางตนเองไม่ให้ผู้อื่นรู้ว่าเขาเป็นใคร
อือหืออ่ะต่อเลยครับอันนี้
ปีเตอร์ติดอุปกรณ์สำหรับยิงใยแมงมุมที่ชุดเพื่อช่วยให้เขาโหนตัวไปยาตามตึกต่างๆในเมืองได้สะดวกและรวดเร็วขึ้น เขาก็สามารถปล่อยใยได้นี่ทำไมเขาต้องใส่ด้วย
ต่อเลยครับ
สไปเดอร์แมนใช้ใยแมงมุมของตัวเองได้หลายอย่างได้หลากหลายวิธี
ยังไงบ้าง
เช่นทำเป็นโล่กำบัง ป้องกันอันตรายหรือทำเป็นร่มชูชีพเพื่อให้ลอยตัวลงมาที่พื้นดินโดได้อย่างปลอดภัย และสไปเดอร์แมนยังใช้ใยแมงมุมหยุดยั้งโจรผู้ร้าย
อือฮึ
ไม่ให้หนีไปได้
ไม่ให้หนีรอดไปได้นะครับ ต่อไป
นอกจากนี้ สไปเดอร์แมนยังมี spider sense หรือความสามารถในการรับรู้อันตรายที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้า เมื่อ เมื่อไป
Spider Sense
เมื่อ spider sense ทำงาน สไปเดอร์แมนก็จะรู้ตัวทันทีว่าภัยเริ่มต้น
เริ่มถึงตัวแล
ตัวแล้ว
้วอ่ะครับอ่ะหน้าต่อมา
แต่ก็ยังมีคนบางคน เช่น เจโจนา แจมสันส์
บรรณาธิการ
บรรณาธิการ หนังสือพิมพ์เดลิเดลิบุ๊ก
บูเกิล
บูเกิลที่กลับไม่ไว้ใจสไปเดอร์แมน เขาคิดว่า
ว่า
ว่าสไปเดอร์แมนอาจเป็นคนไม่ดี เพราะคอยใส่หน้ากากปิดบังตนเองไว้ตลอดเวลา
ครับ
แอบได้ยินไง
อือฮึ
แต่คนส่วนใหญ่ก็จะ
ก็ยัง
ชื่นชม ยังชื่นชมสไปเดอร์แมนในฐานะวีรบุรุษ
ของวีรบุรุษ อ่ะ ต่อไปครับ เพราะ
เพราะไม่ว่าจะเกิดเรื่องเดือดร้อนเพียงเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่โต สไปเดอร์แมนก็พร้อมจะช่วยจัดการให้
อ่า ไปนะ ต่อไปครับ
สไปเดอร์แมนเป็นแมงมุมโอเค
แต่
แต่การต่อสู้กับเหล่าร้ายเพื่อปกป้องผู้คนก็ทำให้สไปเดอร์แมนมีศัตรูยากอยู่มากมาย
อยู่ ครับ เหล่า
เหล่าวายร้าย ซูเปอร์วิลเลียน มักจะ <coughs> หาทางกำจัดสไปเดอร์แมน
มนุษย์แมงมุม
มนุษย์แมงมุมผู้นี้อยู่เสมอ
ครับ อ่ะ หน้าต่อไปครับ
ผมรู้จักตัวหนึ่งนี่ด็อกเตอร์ออคโตพุส
อือฮึ ครับ อ่ะ มาดูซิคนนี้คือใคร
เด เวลโท
วอลเทอร์
เดล เด วอลเทอร์
เดอะวอลเทอร์
เดวอลเทอร์ชายชุดสีเขียวที่มีปีก
ปีก
ปีก
ซึ่ง
ซึ่ง ทำให้เขาบินได้และ ไป
และมีพลัง
และมีพลังมาก เป็นสองเท่า เมื่อใด
ก็
ก็ตามที่เจ้าวายร้าย ปีกติดปีก
ตนนี้
ตนนี้บินโฉบเข้ามาในเมืองเขา ก็จะสร้างปัญหาให้กับสไปเดอร์แมน
ด็อกเตอร์
โอ้โห ยกอย่างกับเป็นของเล่นเลย ด็อกเตอร์ออกโตปัส ชายสวมชุดเกราะ
ซึ่ง
ซึ่งมีหนวดโลหะ ยาว สี่เส้น ที่แรงมาก
แข็งแรงมาก
แข็งแรงมากจนสามารถยกรถ
บรรทุก
บรรทุกทั้งคันได้อย่างง่ายดายราวกับมันเป็นของเล่น
เป็นรถของเล่น เขา
เขาต้องการกำจัดสไปเดอร์แมน ให้พ้นทาง
โดย
โดย การบีบให้ตายคามือเหมือนกับแมลง วัน
อือ อ่ะ แล้วคนนี้เป็นใครนะ
เดอะ แซ
แซนแมน
นแมน โอ้โห รา
ร่างกาย
ร่างกายของเขาทำด้วยทราย จึงสามารถ ลื่นไหลไปตาม
ซอกหลืบ
ซอกหลืบ
เล็กๆได
เล็กๆได้
้ และ
และยังสามารถกำสร้าง
สร้าง กำปั้น
กำปั้นที่แข็งเหมือนหิน ไว้ ต่อ
ต่อย
ต่อย คู่ต่อสู้
แต่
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 แต่ ไป
สไปเดอร์แมน
แต่สไปเดอร์แมนมี ไหวพริบที่ดีกว่า เขาจัดการกับ เจ้าวายร้ายตนนี้ได้อย่างสบาย
ได้อย่าง
ได้อย่าง
สะ
สะอาดราบคาบ เอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูด เดอะ
เดอะลิซาร์ดเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่ความผิดพลาดเกิดจากการทดลองกับสัตว์เลื้อยคลานทำให้เขากลายเป็นสัตว์ประหลาด
ทำให้เขา เป็น ครึ่งคนครึ่ง
สัตว์เลื้อยคลาน
สไปเดอร์แมนใช้พลังกำจัด
พละกำลังทั้งหมดหลบหลีกหาง
ทั้ง
และกรงเล็บที่แหลมคมของวายร้ายตนนี้
กรงเล็บ โอ้แหลมจัง
เดอะกรีนกอบลิน
เดอะกรีนกอบลิน
เขา
เข้ามาพร้อมกับเครื่องร่อนและระเบิด
ฟักทอง
ฟักทอง ถุงมือของกอบลิน สามารถ
สร้าง คลื่น
คลื่นไฟฟ้า
ช็อต
ช็อต
ที่
ที่ร้ายแรงได้ ดังนั้นสไปเดอร์แมนต้องหลบหลีกอย่างรวดเร็ว
เมื่อ
เจอ
ศัตรูตัวนี้
โลกจะปลอดภัยเสมอ
ตราบ
ตราบตราบเท่าตราบเท่าที่ยังมี
ฮี
ฮีโร่มนุษย์แมงมุม สไปเดอร์แมนสู้ต่อไป จบแล้วนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับวันนี้ ใครชอบยังไงบ้างครับ ถ้าเกิดชอบตรงไหนก็ช่วยกดไลค์ กด subscribe และก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และคุณจะได้เห็นพวกเราอ่านหนังสือนิทานทุกๆวัน อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย